เดี๋ยวผมจะผสมเจลาตินกับน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเวฟนะครับ เพื่อละลายเจลาตินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เวฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นไปเตรียมตีครีมชีสกันนะครับ ครีมชีสนะครับนำออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะ มันจะได้นิ่มแล้วก็ตีง่ายนะ เดี๋ยวเราตีครีมชีสให้ฟูก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ น้ำเลมอนนะครับ โยเกิร์ตครับ จากนั้นก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ ส่วนผสมของครีมชีสเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ จากนั้นก็ไปตีวิปปิ้งครีมกันนะครับ สูตรนี้ผมจะใช้ Dairy Whipping Cream นะครับ ผมนำไปแช่เย็นไว้นะ แล้วผมก็จะรองด้วยแผ่นน้ำแข็งแบบนี้นะครับ เวลาตีก็จะขึ้นฟูได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผมเอาตั้งยอดแค่นี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรานำไปผสมกับครีมชีสนะครับ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมที่ตีเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับก็ตะล่อมให้เข้ากันเลยครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็ใส่เจลาตินที่เราเวฟไว้ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลย โอเค ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบเลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขนมปังนะ ขนมปังที่เขายังไม่ได้สไลด์นะครับ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์นะครับ หรือว่าลองดูร้านเบเกอรี่ข้างๆบ้านนะ แถวๆบ้านเนี่ยมีเปล่า ไปถามเจ้าของร้านดูว่า ขอซื้อแบบที่ยังไม่ต้องสไลด์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งทั้งหมดเป็นหกส่วนเท่าๆกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ขนมปังที่เราหั่นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมก่อนที่จะทาหน้านะครับ ผมก็จะใช้มีดนะครับ เจาะ เป็นขอบขึ้นมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เราก็จะ นี่เลาะเอา ตัวเนื้อขนมปังด้านหน้านิดเดียวนะครับ ลึกลงไปสักประมาณครึ่งเซนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทาครีมชีสตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทาหน้าไข่นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ อย่าล็อก อย่าเลาะไปเยอะนะ เลาะง่ายๆแบบนี้แหละครับ อันนี้คือเตรียมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ผมก็เทน้ำตาลทรายใส่ลงไปในไข่แดงเลยนะครับ แล้วก็ตีผสมกันนะครับ เร็วๆเลย ตีให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ นี่นะครับ ตีไข่แดงกับน้ำตาลนะครับ เข้ากันดีนะครับ จะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่เกลือลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ ผมใช้เป็น Dairy Whipping Cream นะ เติมกลิ่นวานิลา เพิ่มความหอมนิดนึง สักประมาณครึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลย นี่นะครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมทาที่ขนมปังเลยนะครับ หลังจากที่เราเตรียมขนมปังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะบีบครีมชีสที่เราตีเมื่อสักครู่นี้นะครับ บีบไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียส เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมา ตกแต่งอีกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ นี่ฮะทำการปาดให้เรียบเลยหน้านะครับ ตรงขอบนี่สำคัญนะครับ ถ้าไม่ถนัดก็ยกขึ้นมาปาดแบบนี้ได้นะครับ ตรงกลางนี้จะต้องมีมีร่องด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่หน้าเข้าไปอีกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวครีมไข่ของเรานะครับ ที่เราผสมไว้ ตักใส่ไปเลย เสร็จแล้วนะครับนำเข้าเตาอบเลยครับ ผมจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟล่างบนนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับ หน้าตาสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่แพคเกจจิ้งนะครับ เราก็สามารถใช้หม้อทอดไร้น้ำมันหรือหม้ออบลมร้อนได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างตื้นเนาะ ลองอบที่ สิบห้า นาทีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า สิบห้า นาทีเนี่ยสุกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะครับ อันนี้ผมอบไปประมาณ สิบสอง นาทีละ โอ้ว้าว เนื่องจากอุณหภูมิมันสูงเนาะ ไฟมันก็จะเร่งแรงนะครับ เออ น่ากินอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คในส่วนของตัวโทสครีมชีสหน้าไข่กันหน่อยนะครับ แพ็กเกจจิ้งที่ผมใช้นะครับ จะเป็นถ้วยฟอยล์นะครับ ของ Star Product รหัส สี่ห้าเจ็ดห้า นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่เราก็นำขนมปังของเราวางใส่เข้าไปเลย จะพอดีเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เราก็จะบีบช่วงมุมนะครับ เข้าไป เป็นการล็อกนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโทสครีมชีสหน้าไข่ของเรานะครับ ในส่วนของตัวโทสนะครับก็เป็นขนมปังปอนนะครับที่เขายังไม่ได้สไลด์แล้วก็ไปซื้อสำเร็จมาจากซูเปอร์หรือว่าจะซื้อจากร้านขายเบเกอรี่ก็ได้นะครับ ตัวครีมชีสของเราเนี่ยรสชาติอร่อยมากๆ หวานอ่อนๆเปรี้ยวๆนะครับหอมครีมชีสมากๆนะครับ หน้าไข่ของเรานะครับจะมีรสชาติหวานละมุนลิ้นอร่อยเลยฮะรสชาติลงตัวมากๆ